ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่
ไหลทางนะคะทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้เป็นเสียงจากรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของทางเทศบาลเมืองแพร่กษานะคะ ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันดีค่ะนี่ท่านนายกอิมแพหมอนะคะ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่กษานะคะ ท่านรองนายกรองกิ่งดาวแพหมอนะคะ ท่านเลขาชาญชัยวัฒนากรแก้วนะคะที่ท่านสมาชิกด้วยนะคะ ก็ลงพื้นที่มาพบปะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ด้วยความห่วงใยถึงสถานการณ์เรื่องของโรคโควิด -19 นะคะ ที่มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็รถของทางข้างหลังเองนะคะ ข้างหลังนะคะก็เป็นรถนะคะฝอยละอองพ่นฝอยละอองนะคะ ในเรื่องของ PM 2.5
ร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆ
ทั้งหลายท่านนะคะที่กล่าวเอ่ยชื่อมาก็มีความห่วงใยถึงสถานการณ์นะคะ ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้เราก็เลยนำรถฝอยละอองนะคะ มาดูแลพ่อแม่พี่น้องนะคะ ในพื้นที่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ย เข้าทุกพื้นที่ทุกชุมชน ทุกหมู่บ้านนะคะ
ร้ายเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
วันนี้เนี่ยทางท่านนายกอิมเองก็มีความห่วงใยถึงสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ท่านก็ดูแลนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ก็อย่างตอนนี้เนี่ย เรามีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ PM 2.5 ฆ่าเชื้อโควิด -19 เนี่ยทุกพื้นที่ของเราเลยที่เป็นเขตรับผิดชอบนะคะ